<laughs> คุณผู้ชมครับ กองทัพต้องเดินเดินทองครับคุณผู้ชมและ ที่อยู่ตรงหน้าผมนี้อะไรดู อาหารทั้งนั้น ที่เด็ดครับคุณผู้ชมเลยนี่แนะนำเวลามาถึงที่นี่ ถ้าไม่สั่งสิ่งนี้ถือว่ามาไม่ถึงนี่ ปลาเผา เป็นไงตัวเบลอเลย เรื่องมีอีกอย่างครับมี ทีเด็ดที่นี่เลยขายอยู่นี่สดๆเลยริมน้ำเลยกุ้งตัวเบลอนี่ เด็ดเด็ดเด็ด ฮะแล้วก็มีพวกส้มตำมีลาบอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราจะลองมา กินกันเลยดีกว่านะจะรอช้าทำไม นี่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมลอกหนังก่อน นี่ แห้งมากครับแต่ก็คงโอเคอยู่ นี่ครับคุณผู้ชม เนื้อ นี่ เนื้อปลาคุณผู้ชม แป๊บหนึ่ง ไม่มีสิ่งนี้ก็ ยากอยู่ นี่ครับน้ำจิ้มต้องแซ่บๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่ ปุ๊บ นี่ โอ้หล่น อร่อยครับ เนื้อปลาหวานจริงๆ น้ำจิ้มก็เปรี้ยวอร่อยครับ แซ่บ เนื้อปลาร่วนมากเลย โอเคครับก็ ค่อนข้างเจ๋งนิดนึงเดี๋ยวมาดูกุ้ง นี่ กุ้งที่นี่นะครับกุ้งแม่น้ำที่นี่คือเขา เลี้ยงกันเลยดีกว่าพูดง่ายๆเป็นอุตสาหกรรมเป็น อีกเขาเรียกว่าอะไรอะ วิถีชีวิตดั้งเดิมของคนที่นี่ครับเลี้ยงมีการเลี้ยง สัตว์น้ำเอาไว้บริโภคในครัวเรือนครับตอนนี้กลับกลายมาเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งของคนในชุมชนตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับนี่ พูดมามาก เนื้อกุ้ง น้ำจิ้มเดียวกันเนาะโอเค อร่อย เนื้อแน่น กำลังดี อร่อยมากคุณผู้ชม มากินที่นี่นะ โอเคเลยพักผ่อนเนี่ยอยู่บรรยากาศริมน้ำ อาหารก็อร่อยอาหารทะเลเนี่ยพวกนี้สด ผมรับประกัน คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่อีกจุดหนึ่งในตลาด
จะร่วงน้ำหรือว่าตกหายนะฮะหรือว่าลืมตามโต๊ะต่างๆ
ลัด มะยมแห่งนี้นะครับคือด้านหลังผมนะครับเป็น
ถ้าพ่อค้าไม่ขายเก็บได้ให้นำมาส่งได้ที่ร้านไอติมโบราณจะประชาสัมพันธ์ส่งให้
ร้านขนมครับสังขยาหน้าใหญ่ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า
กับนักท่องเที่ยวต่อไปนะครับ
มันเป็นยังไงกันสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดี
นักเที่ยวที่ลืมเมื่ออาทิตย์ที่
สวัสดีครับ
ครับ
แล้วถ้ามี
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับพี่
ยัง
ชื่อตีเล็กครับ
ตีเล็กนะครับ
ครับ
มาเที่ยวนะครับ ถ้าลืมของอาทิตย์ที่แล้วก็มารับได้นะครับยังมีนะครับของตกค้างนะฮะ
ทำมานานหรือยังครับกับตรงส่วนนี้
สังขยาหน้าใหญ่
ยังมีหลายรายการนะ
ทำมานานหรือยังจริงๆ
ก็มารับซื้อได้ที่
คุณพ่อคุณแม่ทำมา 30 กว่าปีแล้ว
ร้านไอติมโบราณนะครับหลายรายการเลย
30 กว่าปีแล้ว
ใช่แล้วก็เรา
เยอะเลย เรามาจัดหาไว้ก่อนว่าเจอนี่ไหมเจอนี่ไหมนะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำ เรียกว่ายุคแรก
แต่เรื่องตังค์
ครับผม
ขายอยู่แถวคลองเตยแต่ว่า
ที่ผมว่าจะยากนิดนึงนะครับตอนนี้
อืม
ก็เป็นสังขยาทั่วไป
ตังหาย100 บาทตังหาย 200
อืมครับ
แล้ว
บาทนี่จะยากนิดนึง
ก็พอตลาดคลองเตยเนี่ย
นะฮะ ถ้าเจอเราก็เอาไปให้มูลนิธิ
มันถูกแบ่งโซน
อือฮึ
จนเป็นปัจจุบันเนี่ยถนนมันพาด
หรือว่าไปให้กับ
เรียกว่าตัด
ตลาดน้ำเขาเอา
อ่า
ผ่าน
รับไปหมด
ครับผม
ตลาด
เลยนะเป็นเรื่องเงินบางทีอาจจะยาก
เราก็เลยเลิกกิจการแล้วก็ห่างหายไปประมาณก็มี
นะครับ เพื่อเป็นการเติม
30ปีได้ฮะ
อืมครับผม
แผ่นดินเรื่องน้ำมันในการเก็บขยะในคลองนะฮะเก็บผักตบชวา
แล้วผมก็เลย รู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าจะเอากลับมาได้แล้วก็เราก็
อืม
ขยะอะไรพวกนี้นะครับ
เลยเอา สูตรดั้งเดิมเนี่ยแล้วมาปรับให้มันเข้ากับสมัย
ก็เชิญบริจาคกันได้นะครับแล้วแต่จิต ใจตาม
แล้วก็
อ๋อ
ศรัทธาของท่านนะครับ
ทำมาจนถึงทุกวันนี้ก็ประมาณ 1ปีละ
อันนี้เป็นตลาดชุมชนนะครับ
อืม
ครับ
แนวคิดเนี่ยพี่
วิถีพุทธนะครับตลาด
ครับ
ยังไงครับคือ
วิถีพุทธนะครับ
แนวคิดของสังขยาหน้าใหญ่
ใช่ครับ
แนวคิด
บางท่านก็มาถามว่าบุหรี่มีขายตรงไหนเหล้ามีขายตรงไหนเบียร์มีขายตรงไหนไม่มีครับ
เรียกว่า เป็นคนที่ชอบคิดอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็
ไม่มีเหล้าและเบียร์และบุหรี่ยาสูบนะครับไม่มีนะครับแล้วท่านก็จะสูบบุหรี่ก็
เห็นตลาดปัจจุบันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่สังขยาจิ้มกับ ขนมปัง
ใช่ครับ
หลบๆนิดนึง
ถูกไหม
ปกติเราจะเห็น
นะครับอย่าไป
ส่วนใหญ่
เป็นขนมปัง
ใช่ส่วนใหญ่ก็ขนมปังโน่นนั่นนี่
ใน แนวขายอาหาร
ครับผม
ซึ่งโดยปกติแล้วถามว่าเรากินไหมเราก็กินเราก็กินกินกินแต่
นะครับ ทานแล้วท้องเสียได้นะครับ ก็เที่ยวให้
ครับผม
ด้วยความส่วนตัวจริง
สนุกนะครับทานให้อร่อยเที่ยวให้สนุกครับขอบคุณครับ
ๆแล้วเราเป็นคนชอบกินหมั่นโถกับซาลาเปามากกว่า
อืม
ก็เลยลองวันหนึ่งก็เลยลอง จิ้มมากินเฮ้ย
อืม
อร่อยนี่ แล้วก็เลยลองคิดว่าไอตัวหมั่นโถเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วมันคือแป้งอะไร จริงแล้วมันคือแป้งซาลาเปา
อืม ครับแป้งซาลาเปา
แล้วก็เลยมาคิดว่าจริงแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรกับแป้ง
ขนม
ขนมปัง เพียงแต่ว่าขนมปังเอาไปอบ
อ่า
อบด้วยความร้อนความร้อนจากเตาอบแต่อันนี้มันแค่นึ่ง
อืม ครับผม นึ่ง
ใช้วิธีการนึ่ง มันก็รู้สึกว่ามันจะนุ่มกว่า มันจะไม่มีเรื่องของกลิ่นไหม้หรืออะไรที่ของการอบตรงนั้น
อืม
เราก็เลยเกิดเป็นสังขยาหน้าใหญ่เกิดขึ้นครับ
อ๋อ อืมครับ อยากทราบเลยคราวนี้
ครับ
ต้นทุน ในการ
ต้นทุน
ปกติคุณพี่ขาย
จะเรียกว่าต้นทุนเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้แล้วกันว่า โดยรวมแล้วเนี่ยแพ็กเกจหนึ่งอะครับสินค้าตัวหนึ่งของเราเนี่ยเราขายอยู่ที่40 บาท
ครับผม
เราจะกำไรอยู่ประมาณ 30-40% 30-40% แล้วแต่ยอดของการผลิตในแต่ละครั้งใช่
อืม การ แต่ละวัน ครับผม
ถ้ายิ่งยอดเยอะกำไรมันจะยิ่งมาก
ใช่ครับ
เพราะต้นทุนมันจะลดลง
อืม
ประมาณนี้แหละฮะ
มาลองชิมดูดีกว่าเนาะว่าจะเด็ดอย่างที่คุณพี่เขา พูดไว้หรือเปล่า
ได้
ได้ครับผม
จัดให้
นี่ครับคุณผู้ชมได้แล้วนี่ร้อนๆนี่เดี๋ยวผมแกะเลยดีกว่าคุณผู้ชม
อ่า มันต้องกินร้อนถ้าไม่
อ่า
ร้อน ไม่รู้อะคนไทย
ใช่
คิดว่าน่าจะทุกคนแหละทุกคนน่าจะเป็นคนที่ชอบแบบกินอะไรที่มันต้องร้อนหน่อย
ครับผม นี่นะครับคุณผู้ชม สังขยานี่ วางนิดนึง ฉีก
นะ
ร้อน <laughs> ร้อนนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวลองดูกันรสชาติเป็นยังไงเนาะนี่เนาะ
ต้อง
นิดนึง เนื้อหนาเนาะค่อนข้าง
ระวังร้อนเด้อ
อย่างแรกเลยคือเนื้อแป้งนุ่ม หอม คืออาจจะ คล้ายๆกับขนมปังแต่ว่าอันนี้ผมว่า เป็นการเขาเรียกว่าอะไร adapt ให้มันเข้ากันระหว่างมันโถกับสังขยาผมว่า อร่อยอยู่ครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณพี่ตีเล็กนิดฝากนิดนึงแล้วกันฝากผลิตภัณฑ์ฝากร้านคุณพี่นิดนึงแล้วกันครับผม
ครับ อ๋อได้ครับ ครับก็ ร้านสังขยาหน้าใหญ่ครับอยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมโซนไอติมโบราณลุงชวนนะครับก็เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ 9:30 นเป็นต้นไปก็ยินดีครับคุณผู้ชมก็แวะเวียนมาเที่ยวมี ตลาดน้ำมีอาหารมีขนมอร่อยๆเยอะแยะครับก็ยังไงแวะมาแล้วกันครับ
มีช่องทางการติดต่อไหมครับนิดนึง
เฟซบุ๊กครับที่ Facebook slash สังขยาหน้าใหญ่เลยครับก็ยินดีครับเข้ามาพูดคุยกันได้รับออกงานด้วยครับ
ฝากด้วยกันนิดนึงครับคุณผู้ชมกับร้านขนมอีกร้านหนึ่งที่มีคุณภาพและ มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ เอาครับตอนนี้กลับมาเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับน่าเสียดายครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาลงซะแล้วนะครับแต่พรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมยังมี1วัน ติดตามชมนะครับว่าที่นี่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมแห่งนี้นะครับจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆให้ทำอีกมากมายนะครับ ฝากติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมแบงค์ชนันทรสวัสดีครับ